ที่คอลัมน์ B เป็นรายชื่อทั้งหมด ที่คอลัมน์ E เป็นรายชื่อของผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้ว ต้องการหารายชื่อของผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีน ให้ปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ใช้คอลัมน์ไปช่วย วิธีต่อไปนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่า Excel 365 และ Excel 365 ตรงนี้ใช้ MATCH ไปที่รายชื่อทั้งหมดกด F4 ล็อกไว้ คอมมาจากนั้นมา MATCH กับข้อมูลที่ฉีดวัคซีนแล้ว กด F4 ล็อกไว้ใช้ MATCH Type เป็น 0 กด Enter ถ้ามัน MATCH เจอมันก็จะได้เลขตำแหน่ง แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือค่าที่เป็น NA ซึ่งก็คือคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นเอง ตรงนี้เราใช้ ISERROR ไปช่วย วงเล็บปิดกด Enter ถ้ามัน error มันก็จะเป็นจริง ถ้าไม่ error ก็เป็นเท็จหรือว่าเป็น false นั่นเอง พอได้แบบนี้ใช้ค่าแถวของมันก็คือ row B4 ถึง B14 เป็นตัวตั้ง นำไปหารกับข้อมูลชุดล่าง ตรงนี้กด F4 ล็อกไว้ กด Enter เราจะได้ค่าแถวออกมา พอได้แบบนี้ใช้ AGGREGATE ไปดึงค่าขึ้นมา จากน้อยไปมาก น้อยก็คือเบอร์ 15 small comma เลือก option เบอร์ 6 เนื่องจากเบอร์ 6 มันไม่สนใจค่า error ในชุด array นั้น คอมมาไปด้านหลัง ไล่ค่าขึ้นมาตั้งแต่ค่าที่ 1 ใช้ row ไปช่วย row อะไรก็ได้ที่เป็นเลข 1 เช่น row B1 กด Enter จากนั้น Copy ลงไปเราจะได้ค่าแถวของผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีน พอได้แบบนี้ใช้ Index ไปดึงจาก B1 ต้องเริ่มที่ B1 นะ ถึง B14 คอมมาตรง B1 ถึง B14 กด F4 ล็อกไว้ วงเล็บปิดกด Enter จากนั้น Copy ลงไป ส่วนที่ติดค่า Error ตรงนี้ใช้ if error ไปครอบแล้วก็บังคับให้กลายเป็นค่าว่างไป จากนั้น Copy ลงไปใหม่ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ และในสูตรตรงนี้นะครับ หากท่านสามารถใช้ ISNA ได้นะ ท่านใช้ ISNA แทน ISERROR ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผลลัพธ์เท่ากันนะ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ คราวนี้ลอง test ดูนะครับ ถ้ามีคนฉีดวัคซีนเพิ่ม สมมุติแจ็คจิลเจน ฉีดวัคซีนเพิ่มนะครับ รายชื่อของแจ็คจิลเจนก็จะหายไป สมมุติว่าบรูโน่ฉีดเพิ่ม รายชื่อของบรูโน่ก็หายไป สำหรับเวอร์ชัน Excel 365 คลิปหน้าเราค่อยมาว่ากัน สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ